อ่ะรอบนี้เลขออกวันพุธ กำลังวันจะมีสองพี่แล้วก็จะมีสี่มีแปดส่วนเลขประจำวันจะมีสี่มีหนึ่งมีเก้ามีห้าถ้าพี่ดูนะเลขมันจะชนกันที่สี่แต่ผมบอกเลยรอบนี้สี่ความเด่นน้อย สี่ความเด่นมันจะน้อยมันจะมาให้พี่เห็นหรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้ <coughs> ผมไม่ทราบนะครับแต่รัฐบาลรอบนี้ผมให้พี่ไปแล้วคือผมฟันสองฟังดีนะผมฟันไปที่สองนะครับอืมแล้วสี่คู่ที่ผมให้เดี๋ยวผมจะไล่ให้พี่ทีละชุดสี่คู่ที่ผมให้พี่ไปนะครับจะมีสองศูนย์ สองเจ็ด สองห้าแล้วก็สองแปดครับอันนี้คือจะเป็นชุดสองนะแต่ชุดสรุปผมให้พี่คือสองกับห้า เดี๋ยวผมหาก่อน ถ้าพี่อยากวัดใจคือสอง กองสลากไม่มีเลขดับหลายสำนักว่าสองมันดับไม่ต้องซื้อแล้วแต่พี่เลยรอบที่แล้วหลายสำนักบอกว่าหกบ่มาบ่มาบนเป็นอย่างไรล่ะหกมาแล้วหกออกมาตัวเก่า เออวันอังคารที่แล้วอ่ะพี่เลขมันออกสี่หกสองรอบติดเลยนะแล้วออกเลขบ้านผมสองรอบ <coughs> เดี๋ยวหาก่อนเด้อ นี่ครับพี่ชุดสอง อันนี้คือให้พี่ไปแล้วนะครับตั้งแต่วันที่สิบเจ็ด ก็คือหวยออกมาวันหนึ่งก็ปล่อยไปเลยนะครับ สองศูนย์ สองห้า สองเจ็ดแล้วก็สองแปด ผมก็บอกพี่ไปแล้วนะรอบนี้ผมชอบสุดคือสองศูนย์กับสองเจ็ดนะครับมักหลายมักมากมายคือสองเจ็ดนะครับส่วนเลขประจำวันมันอยู่ตรงนี้ชุดสองวันพุธถ้าพี่บอกว่าโอ๊ยไม่รู้จะซื้อสองอะไร สองที่จะมาได้วันพุธนะครับเป็นแค่แนวทางนะจะมีสองศูนย์ สองสี่ สองห้า สองหก สองเจ็ดแล้วก็สองแปดอันนี้สำหรับเลขออกวันพุธ ถ้าสองมานะครับ พี่แคปไว้ดูพิจารณา แต่รอบนี้ผมผมพี่บอกเลยพี่อย่าไปเชื่อเลขลงเลขดับนะเชื่อได้แต่พี่ต้องมีสติถ้าพี่ จะตามใครผมจะบอกพี่นะพี่ตามคนนั้นพี่ตามให้มันสุดเออเหมือนจะตามเลือกตามผมพี่ก็ตามผม หรือพี่จะไปเทียบชนก็ได้ไม่ใช่ว่าโอ๊ยมาตามไม่มาตามผมเองอุ้ยไม่ ไม่เกี่ยวนะครับพี่ดูผมแล้วพี่ให้พี่พิจารณาเองว่าพี่จะตามผมไหมรอบที่แล้วผมแตกสามตัวถ้าชื่นชอบการวิเคราะห์ของผมพี่ก็ ลองเอาไปเทียบชนดูเออว่า พี่ชอบแบบไหนยังไงแต่รอบนี้ผมบอกเลยนะผมให้สอง <coughs> อาจารย์คนดังก็ให้สองเหมือนกันแต่ว่าของเขามีชนกับผมตัวหนึ่งก็คือสองศูนย์นะครับ <coughs> พี่รู้อยู่แล้วนะครับอาจารย์คนอาจารย์คนดังนะครับเขาให้สอง เหมือนกันเลยรอบนี้เราจะได้ปังไปพร้อมกันนะครับแล้วก็ ใครเป็น เอฟ ซี แกนะผมก็ยินดีกับแกด้วยนะเออแกโดนด่ามาเยอะแล้ว สงสาร เพื่อนคือกัน บ่เคยเจอเพื่อนดอกครับแต่ว่าเคยไปสำนักเพื่อนอยู่ เออใครเป็น เอฟ ซี ก็บอกฝากบอกเพื่อนนะ โอ้ยเวลาเพื่อนถือด้าเนี่ยโอ้ยแบบว่า คนเราก็แปลกพี่ผมจะบอกเลยเวลาให้เข้านะเขาก็ว่าดีแต่เวลาไม่เข้านะจริงๆเขาก็ด่า อืม แล้ว รัฐบาลไทยเพื่อนบ่เข้าหลายเทื่อแล้วแต่ผมบอกเลยว่ารอบนี้จับตาเพื่อนดีๆเพราะว่า ผมเห็นลาว ผมเห็นลาวเพื่อนว่า น่าจะใช่ลาวพัฒนาเพื่อนเพื่อนนั่นแหละน่าจะแตกสามตัวตรง เพราะว่ามันฟีดมาครับผมไม่ได้ซื้อหรอกครับเพราะว่าผมไปซื้อเลขผู้อื่นแล้วเลขผู้อื่นสิตุย แต่ว่ารอบที่แล้วเพิ่นดวงเพิ่นมาแล้วผมว่านะเข้าสามตัวตรงแล้วก็เข้าแปดห้าแล้วเข้าเก้าหกเพราะว่ามันฟีดมามันฟีดหน้ามันฟีดมาหน้าอันเขาเอิ้นยังไงฟีดบนหน้าเพจนะหน้า เฟซบุ๊ก หน้าเพจนะอืมแต่ว่าผมก็งึดคือกันกับซุมที่ไปด่าเพิ่นน่ะ บ่นึกถึงเวลาแบบบ่แม่นว่าแต่เพิ่นผู้เดียวนะผู้อื่นนำเวลาเขาให้เข้านะ อย่างที่ว่าแล้วล่ะมนุษย์ขี้เหม็นเวลาเขาให้เข้าเขาก็หาว่าดีเวลาว่าเข้าเขาก็เขาก็ด่าเขาก็จมแต่เขาบ่นึกถึงเวลา เฮ็ดให้เขาแบบว่าได้ปลดหนี้ปลดสินนะอย่างผมนี่ถ้าคนเขาคิดเป็นนะโอ้ยเขาได้ได้สามตัวเขาเมกหลายรอบแล้วเออให้ ให้ก็ฟรีเออสิไปด่าเขาเฮ็ดหยังแม่นบ่ล่ะเออแต่ว่าถ้า นั่นแหละพี่ต้องเข้าใจว่ามนุษย์ขี้เหม็นนะครับแต่ตอนนี้นะ ดวงเพิ่นมาแล้วผมว่าเลย ดวงเพิ่นมาแล้วรัฐบาลไทยเพิ่นอาจสิแตกสามตัวก็ได้ เออ เพิ่นถูกด่าแหงผมเห็นนะ แต่ว่า ลาวเพิ่นมาแล้วสามตัวอ่ะเรามาดูของเฮากันนี่ นี่ครับพี่ รอบนี้นะครับอย่าอย่าพลาดละกันไม่รู้อั้นหรือยังไม่รู้ปิดหรือยังผมก็ไม่รู้นะรอบนี้ขนมไทยผมให้พี่ไปนะสองกับห้า สองศูนย์สองแปดห้าหนึ่งห้าเจ็ดนะครับเม็ดดีไม่อัดหนักๆอัดสองเจ็ดกับห้าศูนย์ พี่จะเห็นเลยว่าอัดสองเจ็ดกับห้าศูนย์นะครับแล้วก็เลขเม็ดเดียวให้ห้าสองเจ็ดห้าสองจะเป็นคู่เด่นนะครับสองเจ็ด จะอยู่เป็นเลขมักแหงแล้วก็ห้าเจ็ดจะอยู่ตรงนี้เลขรองจะเป็นเลขแปดสองห้านะครับแล้วก็สองห้าศูนย์นะครับนี่แปดสองห้าเนี่ยผมจะบอกพี่เลยรอบที่แล้วตำแหน่งมันจะแตกตรงตำแหน่งแปดสองห้าส่วนเลขห้าเก้าเนี่ยมันออกบ่อยมากเลยผมบอกเลยสำหรับเดือนตุลาออกบ่อยมากแล้วผมอะ ปกตินะผมจะให้หกตัวแต่ผมไม่ผมไม่ตัดนะครับเพราะว่ามันเป็นเลข เป็นเลขมงคลนะครับแล้วเดือนสิบนะพี่ก็รู้อยู่แล้วว่ามันเป็นเดือนที่เราสูญเสียก็คือเดือนตุลาแล้วสถิติเดือนตุลาครับพี่ผมจะบอกเลยว่า ห้าเก้ามาบ่อยมาก อ่ะเดี๋ยวให้ดูเลขธูปเดี๋ยวผมปล่อยเลขธูปก่อนแล้วพี่จะอึ้ง เลขธูปรอบนี้ผมได้เลขเบิ้ลนะครับ จะยังไงก็แล้วแต่รอบนี้นะขนมไทยสี่คู่วัดใจพี่สองศูนย์สองเจ็ดห้าศูนย์แล้วก็ห้าหนึ่ง เออ ห้าศูนย์แล้วก็ห้าหนึ่งเดี๋ยวผมปล่อยเลขธูปลงบ้านก่อน สวยมาก พอดีสองทุ่มไปกินข้าวแล้ว ผมไปเฮ็ดลาวต่อ อ่ะพี่เลขธูปรอบนี้สวยผมบอกเลยสวยมาก เลขธูปรอบนี้ผมจุดขอปู่เมื่อเช้านะครับได้หกหกแปดนะครับเออพี่แคปไปเลยเลขธูป เลขธูปรอบนี้ได้หกหกแปดนะเห็นไหมพี่จะเห็นเลยว่าหกแปดน่ะ มันจะ มันจะเลขชนกันนะเออเป็นไปได้หรือไม่ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าปู่อาจจะให้โชคก็ได้นะครับอาจจะให้ อาจจะแตกสามตัวเลยไหมนะครับอันนี้ก็ไม่รู้นะเพราะว่ามันได้เลขเบิ้ลนะครับ หกแปดนี้เป็นเลขทะเบียนรถแม่ผมด้วย ได้หกหกแปดนะพี่นะแคปไปเลยจ้ะ สวยมากเลยเลขธูปเนี่ย เดี๋ยวผมขอดูสถิติวันพุธก่อนนะหกแปดออกบ่อยไหม ผมว่าไม่แน่นะถ้าเลขขึ้นแต้มมาน่ะอย่างที่ผมบอกพี่น่ะ พอห้าแปดเนาะอืมจากห้าแปดจากแปดแปดห้ามาเป็นแปดหกถ้ามันขึ้นแต้มมานะ เจ้ามือรอพี่อยู่นะถ้าผมบอกเมื่อนี้นะ <laughs> ว่าแม่ซีเอาเลขทูปไปอั้นเลยติ วันพุธตอนเช้าครับก็คือผมไลฟ์ตอนเช้าแล้วเก้าโมงครึ่งผมมาไลฟ์สายด่วนผมมาไล่มามืดฮะ โอเคผมจะไปกินข้าวกินน้ำแล้วพักผ่อนนะพี่เดี๋ยว ไล่เสร็จผมก็สิไปไล่โดนแหงเมื่อนี่เดี๋ยวผมสิไปคิดลาวต่อก็ขอให้หมานขอให้โชคดีครับไปอย่างก็ได้ขอให้มีสองรอบนี้ สองนะครับสองที่ชอบสองที่ใช่สองศูนย์สองห้าสองแปดแล้วก็สองเจ็ดมักหลายๆครับซี่คู่แห่งมักมากมายครับสองศูนย์สองเจ็ดห้าศูนย์แล้วก็ห้าหนึ่งส่วนเลขทูปประกอบตัดสินตัดสินใจพี่พี่จะไปซื้อตำราวก่อนก็ได้ไม่แน่นะครับอาจมาหกเก้าแล้วก็อาจจะมาแปดหกอาจจะมาหกแปดเอาไปซื้อตำราวก่อน